ได้สิได้ไหมเธอจากสิ่งใหญ่เล็กๆวันนั้นให้กลายไปเป็นเรื่องใหม่ที่งดงาม ต้องได้สิได้ไหมเธอต้องลงมือเท่านั้นต้องทำ Believe it เชื่อฉันสิได้ไหม
ได้สิได้ไหมเธอจากความฝันที่ข้างหัวใจจะบินออกไปไม่ไกลเท่าไรก็ตามต้องได้สิได้ไหมเธอต้องลงมือเท่านั้นต้องทำ Believe it เชื่อฉันสิได้ไหม1และ2และ3และ4และเฮ้ยขอเล่าทุกคนหนูจะพูดว่าเสียงในหัวหนูตอนเต้นหนูเป็นยังไงเพลงเนี้ยเชื่อฉันสิได้ไหม และ7และ8หนูอยู่อย่างเงี้ย ทุกคนเคยเห็นไหมที่เขาทำว่าไอดอลตอนเต้นคิดอะไรอยู่อ่ะหนูจะบอกว่าหนูมี น้องขวัญอยู่ไหน คือหนูว่าคือหนูต้องดันน้องขวัญด้วยน้องขวัญอยู่ดิแต่หนูต้องจับน้องขวัญใช่ไหมแต่ว่าพอหนูไม่มีกระจกอ่ะแล้วหนู น้องขวัญอยู่ไหนมันคิดทันนะแต่หนูไม่รู้คนอื่นคิดไหมแต่หนูคิดอะท่อนนี้หนูก็คิด1และ2และเจอตื้อ ทุกคนไม่เข้าใจหนูเลยถ้าทุกคนเห็นหนูยิ้มค้างแบบว่าทำไมน้องหลียิ้มเนี่ย คือในหัวหนู1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8ทุกคนต้องเข้าใจหนูนะเพลงนี้มันจังหวะมันแบบคือมัน wave มันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราพลาดอ่ะมันก็จะไม่ wave Baby ยังไม่ลง stream อยากเปิด Baby อ่ะ
I love you baby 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 ช่วยหันมามองกันสักทีสายตาคู่นั้นที่เธอกำลังจ้องมองใครกันอยู่อยากให้เธอได้ดูเลยเคาะประตูของหัวใจตอบฉันได้ไหมให้ฉันได้ใจฟูนะคนดี I love you baby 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 ช่วยยิ้มให้ฉันได้สักทีก็เพราะริมฝีปากเธอทำให้ฉันเคลิ้มไปกันใหญ่ให้ฉันได้เป็นเจ้าของเธอโปรดเธอได้ไหมอย่างน้อยก็ได้ฝันไปก็ยังดี ดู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  ดู ดูดูเอาอีกแล้ว
เฮ้ยนี่หนูอยากเล่าเบื้องหลังการอัดเพลง Baby ทุกคนคือหนูลองท่อนเดียวกับแพรกับขวัญใช่ไหมแล้วหนูพวกหนูสามคนคือตอนหนูอัดอะครูเขาก็ถามว่านี่ฟังเวอร์ญี่ปุ่นก่อนนะเขาจะเป็น feel แบบนี่เขาให้พวกหนูลองร้องก่อนรอบนึงเขาก็บอกว่าอยากได้ feel แบบไหนอยากได้แบบว่าพวกหนูสามคนชอบแบบไหนกันชอบแบบว่าจักรจี้หรือว่าชอบแบบเดี๋ยวฟังเวอร์ญี่ปุ่นก่อนญี่ปุ่นเขาจะ feel เท่ๆหน่อยในท่อนนี้อะไรเงี้ยพวกหนูก็แบบเสียงลมไหมคะครูแบบว่านี่หนูบอกว่าลมไหมคะครูตรงนี้ลม <laughs> ติดเสียงลมมากเลยแบบว่าเสียงลมไหมคะครูแล้วพวกหนูสามคนคิดเห็นตรงกันอะทุกคนแล้วครูก็บอกว่ากลุ่มนี้แบบจักรจี้มากแบบว่าแบบจักรจี้อะทุกคนตอนอ่านหนูจำไม่ได้แล้วอะแต่หนูต้องใช้ลมมาก
เอาอีกแล้วเกิดอีกแล้วได้ทุกเธอในฝันพอถึงเวลาจะแบบนั้นก็ลืมตา
อีกอะ เขาบอกให้ลืมตา หนูจำได้แล้วมันคือลืมตา อย่างเงี้ยตาแบบตาลมอะ
ที่มันเนี่ยทุกครั้งทุกเวลาพอใจก็คิดชอบตื่นขึ้นมาอยู่คนเดียวเอาอีกแล้วอีกเพียงแค่นิดเดียวรักที่ฉันรอนี่ไม่ใช่ท่อนหนู ใกล้ใกล้จะถึงแล้วจริงๆก็ดันมานี้จากหายไปก็เลยอยากจะลองวิ่งตามแล้วนะ I love you baby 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 เธอคือไอดอลของฉันไงเพราะเธอนั้นมีความหมายเธอคือแสงประกายงดงามไม่คิดไม่ฝันว่าฉันจะได้มาพบเธอชีวิตฉันนั้นก็เดินได้เพราะเธอเธอคนนี้ I love you baby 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 ก็เธอได้ไหมก็สักทีได้นอนอาบไอแดดในฤดูร้อนร้อนเคียงข้างกันให้เราก็เป็นคู่รักที่ดูช่างแสนหวานแค่เพียงสักวันแม้ฝันไปก็ตาม
นี่ตัว Baby หนูก็มีเสียงในหัวเหมือนกัน
ตื้อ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 หันหัน สี่ห้าหก จงมองตาจงมองกันเธอฉันบนหาดทรายตรงนี้นั้นไม่มีใครมีแค่สองเราคืนที่ซัดสาดมานั้นทำฉันให้หวั่นไหวและสอนให้รู้ว่าชั่วนิรันดร์มันยาวนานมาแค่ไหนความรักของฉันดูเหมือนอยู่ข้างกายแต่มันก็เฮ้ยเขาบอกให้หนูแต่เขาบอกให้หนูเดินแบบเลิศๆก็เลยเลิศๆมันก็ใครละคว้ามาไม่ได้ ให้มันเป็น
นี่ท่อนเนี้ยเขาบอกว่าจักรจี้มากเลยตอนครูบอกว่าจักรจี้มากตอนอัด
ให้มันเป็นความลับของฉันพอ
ยา ครับแต่หนูชอบมากเลยนะคือหนูชอบมากทุกคนแต่แบบมันจักรจี้อะ
แต่ถึงวันที่กล้าว่าไปเธอรู้ Hard to say baby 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 สลัดความกลัวไปเสียทีไม่กล้าจะพูดออกไปให้ใครนั้นได้ยินเสียงเลย
ขอจิงโจ้ไม่หลุดหรอกนะ
จูฮคาสิโน ข้างกระดู
ร้องภาษาญี่ปุ่นให้แค่นี้เลยไม่กล้าร้องต่อ ตื่นเต้นน่ะแบบหนูว่าทุกคนต้องชอบมากแน่เลยหนูจะใช้คำว่าเตรียมตัวจู่โจมกับซิงจิงโจ้เพราะว่าหนูว่ามันความหมายแบบนั้นเลยถ้าทุกคนเห็นรูปแล้วแบบนี่แหละคือการเตรียมตัวจู่โจมชอบชุดไหมชอบมากๆมากๆถ้าหนูหลุดจิงโจ้อ่ะหนูจะไม่โดนห้องดำ CGM แต่หนูจะโดนห้องดำ BNK นะ <laughs> เราจะโดนเข้าวงเลยเหรอประสบการณ์ใหม่เลยนะ <laughs> ไม่พูดแล้วเปลี่ยนเรื่องดีกว่าแบบว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนจะได้เห็นน้องหลิงในเวอร์ชันที่แบ๊วที่สุดถ้าทุกคนได้มาดูน้องหลิงจิงโจ้ถ้าทุกคนถ่ายน้องหลิงจิงโจ้เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นน้องหลิงในเวอร์ชันที่แบ๊วที่สุดระหว่าง Baby กับจิงโจ้เหรอ Baby มันเป็น feel แบบยังมี feel เซ็กซี่เป็นสาวนะแต่ว่าจิงโจ้อ่ะจะแบบเอ้ยอายุแบบ12อย่างนี้เลย หนูเพิ่งอายุ 12เพราะเพลงจิงโจ้เป็นเพลงแบบสดใสอ่ะ เฮ้ยหนูอ่ะฟินมากจริงๆนะแบบชุด2565หนูชอบมากๆเลยแล้วหนูก็อยากให้ในอนาคตแบบมีชุด feel แบบนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่คือหนูอะดูนั่งดู fancam ตัวเองแบบหนูนั่งไล่ดูแบบตลอดเลยใช่ไหมถ้าหนูเห็นชุด2565หนูเห็นตัวเองในชุด2565คือหนูชอบมากเลยอ่ะแบบโอ๊ยฟินน่ะ เหมือนมีเพลงหนึ่งอยากมาขายเพลง 48 แต่หนูลืมว่าเพลงอะไรนะวันนั้น แต่หนูต้องไปหาก่อนว่าหนูชอบเพลง 48 เพลงหนึ่ง นอกจากตื้อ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 ไอสเตดูตื้อตื้ออันนี้ยังอันดับหนึ่งอยู่ แต่ว่าหนูมีเพลง BINGO ก็ชอบเหมือนช่วงนี้ก็กลับมาแบบมาฟังก็รู้สึกว่า Baby กับ BINGO ก็แบบโอ้ยเพลงน่าจะฟังง่าย Baby แปลออกมาแล้วแบบดีมากใช่ไหมทุกคน แล้วหนูก็คิดว่าเพลง BINGO อ่ะ BINGO BINGO ก็น่าจะแบบแปลออกมาแล้วแบบฟังง่ายเหมือนกันอะไรเงี้ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.